แต่กินกับจังเมื่อไปกินมาแล้วอร่อยมากทุกคน วอนลมปากลมวอนลมฝากแล้ว เพลงอะไร
เคยเป็นบ่เวลาเห็นคนหน้า วันเด็กมันเป็น
เฮ้ยใครนี่ชื่อเหมือนกันเลยมินนี่บอกมิน
ต้องอยากเป็นไอ
ขอบคุณค่ะโว้ยขอบคุณค่ะ ค่ะ
ง่วงนอนแล้วเนี่ยจะหลับ
อืม พี่ฟิวไลฟ์อยู่ พี่ฟิวไลฟ์อะไรอ่ะพี่มิน
หึ ได้บีโก้ไหม
พี่ฟิวไลฟ์อยู่ด้วยเหรอไลฟ์อะไรอ่ะ
ฮะ
พี่ฟิวไลฟ์อยู่ด้วยเหรอ
ใช่พี่ฟิวอยู่ข้างล่าง มินนี่หลับแล้วใช่หนูหลับในแล้วเนี่ย คนดูก็จะหลับ แค่หนูก็จะหลับไปแล้วทั้งหิวทั้งหลับทั้งง่วงหลับเบอร์ซัน
หนูว่าจะหลับแล้ว
ง่วง
แล้วพี่ฟิวจะเสียงน้องไหม
ฟิลไลบีโก้ใช่ฟิลไลบีโก้ไลค์กันหมดเลย พี่เจนก็ ไลค์สี่คน
ไลฟ์กันหมดเพราะว่า วันนี้ มันสิ้นเดือนค่ะทุกคน
วันสุดท้าย ใช่ค่ะวันสุดท้าย ผมแห้ง น้องลินกินไม่หยุดเลยพี่เจนบอก
ใช่
หิวอะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยไม่ใช่เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
มันเหนื่อย เขาบอกว่า PK กลุ่มจะได้ดูกันทีเดียว ทำไมไม่ PK กลุ่มกันล่ะพี่เมน
หืม
ทำไมไม่ PK กลุ่มกัน
มันอยู่ ใกล้กันเดี๋ยวมันหอน มันไม่มีที่ให้อยู่
แค่นี้ที่ใจฉันต้องการขอสุดท้ายในรักเดียวและฉันจะมีแค่เพียงเธอ
ลอลลี่ลอลลี่
ใจ
แมว ขอให้เงินเข้ากระเป๋าเยอะๆทั้งมินนี่และลิลลี่เลยนะเดือนหน้าขอให้โชคดีทำอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองปังๆนะขอให้เงินเขาขอบคุณค่ะนวสาธุ
ถูกครับ
ทำไมคนอื่นเขาสวยจังตัดภาพมาที่เรา
พี่มีนก็สวย
ไปตัดหน้ามา เดี๋ยวเป็นคนหน้ามันนี่ลิ
เหมือนกันน้องก็หน้ามา
ไม่ค่อยกิน
พี่มีนเคยทำส้มตำให้น้องกินไหม
เคย
เออ มันรู้สึกเคยกินของพี่มีนหรือของพี่กีตาร์นี่แหละ
แต่ก่อนที่อยากทำอะไรเข้าครัวปุ๊บ แอบ ลิลลี่พีเคครบยัง
ง่ายคนแล้วพี่
เอาใหม่ ลิลลี่มองกล้อง เออเธอนี่ โอเคนะขอบคุณมากๆพี่ลงแล้ว
ครับพี่
พี่ลงกี่โมงนี้
อีก 20 นาทีครับ
โอเคพรุ่งนี้สู้ๆเด้อรอฟังเพลงอยู่
ขอบคุณค่ะ